สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดใหญ่ใจดีในช่วงคิดดีมีความรู้ค่ะ อันดารู้ไหมคะว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ใกล้จะมาถึงเนี่ยคือวันอะไร
อ๋อ รู้ค่ะ วันเข้าพรรษาใช่ไหมคะ
ก็ถูกนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะยังมีอีกวันหนึ่งนะคะ
เอ๊ะอีกวันหนึ่งวันอะไรนะ
พลอยเฉลยให้ก็ได้ค่ะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ใกล้จะมาถึงนี้ นั่นก็คือวันอาสาฬหบูชานั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ จริงด้วย วันนี้แหละ อันดา นึกชื่อเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก ว่าแต่วันอาสาฬหบูชาเป็นวันเกี่ยวกับอะไรคะพลอย
วันอาสาฬหบูชาก็เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเป็นครั้งแรก และได้มีคนบรรลุธรรมเป็นคนแรกทำให้เกิดการบวชเป็นครั้งแรก จนเกิดพระภิกษุสงฆ์เป็นรูปแรกขึ้นในวันนี้นั่นเองค่ะ
อ๋อ อันดานึกออกแล้วค่ะ ที่พลอยเคยพูดไว้ว่า วันวิสาขบูชาเปรียบเสมือนวันของพระพุทธเจ้า วันมาฆบูชาเปรียบเสมือนวันของพระธรรม ส่วนวันอาสาฬหบูชาเปรียบเสมือนวันของพระสงฆ์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วอันดารู้ไหมคะว่าวันอาสาฬหบูชา มีที่มาที่ไปยังไง
แหมพลอย อันดาก็รู้แค่ว่าวันอาสาฬหบูชาเปรียบเสมือนวันของพระสงฆ์แค่นั้นเลยค่ะ
จริงๆแล้วยังมีรายละเอียดที่ลึกซึ้งกว่านี้อีกนะคะ เดี๋ยวพลอยจะเล่าให้ฟัง คำว่าอาสาฬหบูชา ย่อมาจากอาสาฬหปุรณมีบูชา แปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะ ซึ่งเป็นเดือนที่ 4 ตามปฏิทินของประเทศอินเดีย ตรงกับวันเพ็ญเดือน 8 ตามปฏิทินจันทรคติของไทย และมักตรงกับเดือนกรกฎาคม หรือเดือนสิงหาคม ตามปฏิทินที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน วันอาสาฬหบูชาเกิดขึ้นเมื่อ 45 ปีก่อนพุทธศักราช เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเป็นครั้งแรก แก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 เรียกว่าปฐมเทศนา ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายาวัน เมืองพาราณสี จนเกิดพระสงฆ์สาวกองค์แรกคือ ท่านโกณฑัญญะ ที่ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน และได้ทูลขอบรรพชาอุปสมบท ในพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา พระอัญญาโกณฑัญญะจึงกลายเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์แรก ทำให้วันนี้เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบองค์สามบริบูรณ์ครั้งแรก คือมีทั้งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ชาวพุทธเรียกวันนี้ว่า วันพระสงฆ์ คือวันที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก หรือวันพระรัตนตรัยนั่นเอง และนี่ก็คือประวัติความเป็นมาของวันอาสาฬหบูชาค่ะ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง อันดาเข้าใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
แล้วอันดารู้ไหมคะว่าวันอาสาฬหบูชาเนี่ยได้เริ่มต้นให้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาในประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่
อันดาคิดว่าน่าจะเป็นช่วงปีพุทธศักราช 2400 หรือราวๆ100 กว่าปีที่แล้วหรือเปล่าคะพลอย
อันนี้คือเดาล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
แหมพลอย วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นในช่วงประมาณนี้แหละค่ะ อันดาก็เลยคิดว่าไม่น่าต่างกันมากเท่าไหร่
ตามข้อมูลที่พลอยทราบมาวันอาสาฬหบูชาเกิดขึ้นครั้งแรกในพุทธศักราช 2501 และก็ไม่มีปรากฏหลักฐานการจัดพิธีกรรมก่อนปีพุทธศักราช 2501 เลยค่ะ วันอาสาฬหบูชาได้กำหนดให้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาในประเทศไทยครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2501 ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนร่วมใจกันประกอบพิธีอาสาฬหบูชากันอย่างกว้างขวางและกลายเป็นพิธีสำคัญตั้งแต่นั้นมาจนเมื่อปีพุทธศักราช 2505 ทางรัฐบาลได้ประกาศให้วันอาสาฬหบูชาหรือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เป็นวันหยุดราชการประจำปีอีก1วัน โดยเริ่มขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2505 เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้หยุดไปเข้าวัดทำบุญและประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนานั่นเอง
โอ้โห อันดาเพิ่งทราบเลยนะคะว่ามีความเป็นมาแบบนี้นี่เอง
ใช่แล้วค่ะว่าแต่อันดาพอจะคุ้นชื่อบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรหรือเปล่าคะ
อันดารู้สึกคุ้นๆอยู่เหมือนกันนะคะ ใช่บทที่เราเคยไปสวดกันตอนไปทำบุญที่วัดครั้งก่อนนู้นหรือเปล่าคะพลอย
ถูกต้องแล้วค่ะ
อ๋อ บทสวดนั้นนั่นเอง อันดาจำได้เลยค่ะ ว่าตอนนั้นเราสวดกันนานมาก แต่พอสวดจบแล้ว อันดาก็รู้สึกได้เลยค่ะ ว่าเป็นบทสวดที่ดี รู้สึกเป็นมงคลมากๆเลยค่ะ
ข้อนี้จริงที่สุดเลยค่ะแล้วอันดารู้ไหมคะว่าบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเป็นบทสวดที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร
อันดาก็ไม่แน่ใจนะคะ จะเป็นบทสวดเกี่ยวกับพุทธประวัติหรือเปล่านะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะมาเดี๋ยวพลอยจะเล่าให้ฟัง ธรรมจักรมีความหมายว่าวงล้อแห่งธรรมเป็นปฐมเทศนาบทแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ในวันอาสาฬหบูชาแก่ปัญจวัคคีย์โดยมีเนื้อหาที่สำคัญคือทรงแสดงถึงแนวทางในการปฏิบัติเพื่อบรรลุถึงอริยสัจสี่คือธรรมที่เป็นความจริงอันประเสริฐสี่ประการและทรงแสดงถึงปฏิปทาทางสายกลางที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้คือมัชฌิมาปฏิปทาอันประกอบด้วยมรรคมีองค์8นั่นเอง โดยในปัจจุบันบทสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรก็เป็นหนึ่งในบทสวดมนต์ที่คนนิยมสวดกันอย่างแพร่หลายเพราะเป็นบทสวดที่มีอานิสงส์มากหากสวดเป็นประจำจะทำให้เกิดแต่สิ่งดีๆขึ้นกับชีวิตเรียกได้ว่าเป็นบทสวดที่ให้ความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอย่างมากอีกด้วยค่ะ
โอ้โห ดีจังเลยค่ะ งั้นแบบนี้พวกเราก็ต้องไปสวดบทธรรมจักรกันให้บ่อยๆแล้ว เพื่อความเป็นสิริมงคลยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
งั้นไว้วันหยุดนี้เราชวนคนที่บ้านไปทำบุญแล้วก็ไปสวดธรรมจักรที่วัดด้วยกันดีไหมคะอันดา
ว้าว จัดไปเลยค่ะพลอย ชวนกันไปทำบุญเยอะๆแบบนี้จะได้ปลื้มกันทั้งครอบครัวไปเลยค่ะ
พลอยเองก็ขอเชิญชวนทุกคนไปทำบุญในวันสำคัญด้วยนะคะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนติดธุระสำคัญไม่สะดวกที่จะเดินทางไปร่วมงานบุญที่วัด ก็สามารถร่วมงานบุญหรือพิธีกรรมแบบออนไลน์ได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom หรือไลฟ์สดของวัดต่างๆ ได้ทุกที่เลยนะคะ
ส่วนในครั้งหน้าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกก็อย่าลืมติดตามในรายการคิดใหญ่ใจดีในช่วงคิดดีมีความรู้กันนะคะ
และสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย